สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ รวมทั้งสี่นอยนะคะสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะอ่าสูตรนี้แอดลงสี่นอยนะคะ คลิปเดียวสูตรเดียวนะคะ อ่าก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ แอดให้เด่นที่ สอง กับ แปด ไปนะคะอ่าในรอบเฉพาะกิจนะคะออก หก สี่ หก นะคะ หก สี่ หก ดู สี่ หก ชุดกันแอดให้กันที่ สี่ กันที่ สี่ ไม่มี สี่ หก แล้วก็ไม่มี สี่ สี่ เนาะพี่ๆจ๋าอ่าแต่ว่า สี่ หก ในตารางเรามาเนาะ ส่วนล่าง ศูนย์ สอง เด่นที่สองมานะคะแอดมี สองศูนย์ นะคะมาในตัวกลับเนาะอันนี้มาในตารางนะคะ แล้วก็ในกลุ่มนะคะ แนวทางเลขทูปมานะคะ ใน ศูนย์สอง เนาะ ส่วนในรอบอ่าพิเศษนะคะ ศูนย์สี่สี่ ชุดกันสี่มาแต่แอดไม่มี สี่สี่ เนาะพี่ๆจ๋าหลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ แปดสอง มาทั้งอ่าเด่นแปดแล้วก็เด่นสองเนาะ แอดก็บอกให้ตามเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ มาแล้วมาอีกเนาะพี่ๆจ๋าระวังตัวเดิมเนาะแล้วก็มาในตัวเด่นของเราด้วยนะคะ มาในตัวกลับเนาะมีแปดสองออกแปดสองแอดมีสองแปดนะคะ อ่าส่วนในรอบปกตินะคะหก ห้า เจ็ดนะคะหกมาห้ามาเจ็ดมานะคะ ตารางมาสามตัวแต่ห้า เจ็ด เจ็ด ห้าแอดไม่มีเนาะอันนี้คือเข้าตารางเด้อพี่ๆจ๋าส่วนล่างเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าก็มาในตารางเช่นกันนะคะอ่ามาบนมาล่างเลยนะคะส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะแปดสองแปด อ่ามาทั้งแปดสองทั้งสองแปดเนาะอ่าก็เข้าไปนะคะส่วนล่างศูนย์เก้าแอดหลุดไปนะคะตัวที่แอดจับคู่เนาะก็จะ อ่ามี มาในตัวกลับเนาะแอดเน้นไปที่สองศูนย์มาศูนย์สองนะคะในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ในรอบพิเศษนะคะออกแปดสองแอดมีสองแปดในรอบ วี ไอ พี สองแปดตรงๆนะคะมาสามคู่เนาะตัวที่แอดจับนอกนั้นเข้าตารางนะคะพี่ๆจ๋ามาในตารางเนาะชุดสามตัวก็เช่นกันนะคะอ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันเนาะ อ่าแอดคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋า อ่าคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะถ้าชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเรามาดูตัวเด่นตารางกันเด่นของแอดนะคะก็จะมีแปด สี่ หกนะคะหกหรือเก้าเนาะ ห้าศูนย์ สองนะคะวันนี้ให้แนวทางช้าหน่อยเนาะพี่พี่จ๋าเมื่อคืนเลิกงานดึกเนาะแอดก็ไม่ได้ลงแนวทำแนวทางไว้เลยเพิ่งมาทำนะคะดีนะหยุดหยุดแล้วได้มีเวลาทำให้นะคะ อ่าส่วนตัวเด่นของแอดนะคะก็ส่วนตัวเด่นของแอดก็คือหก หกกับสี่นะคะส่วนเด่นของแอดก็คือหกกับสี่อ่ามาดูกันว่าหกมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับเด่นในหกแอดก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกแปด หกเก้านะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะเหมือนเดิมเนาะจับในตารางนะคะสามตัวก็เช่นกันนะคะส่วนเด่นที่สี่นะคะแอดก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า อ่าสี่หกหกสี่ตัวเด่นของเรานะคะส่วนแนวทางส่วนแนวทางในชุดกันแอดกันที่แปดนะคะพี่พี่จ๋า กันที่แปดนี่ก็อย่าลืมแปดแปดนำเด้อผู้ใดมักสายเบิ้ล แอดเขียนให้ก็จะหลายตัวไปนะคะถ้าใครชอบก็ใส่เบิ้ลด้วยนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านะคะแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะแต่ว่าก็ไม่ต้องตามแอดทุกตัวเด้อพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะอ่าสำหรับเด่นที่หกนะคะเด่นที่หก แอดเน้นไปที่อ่าหกแปดนะคะ ไผบ่มักหกกะกลับหัวเป็นเก้าเนาะค่ะเนาะ หกแปด หกเก้านะคะ ส่วนเด่นที่สี่นะคะเด่นที่สี่ เด่นที่สี่นะคะก็จะมีอ่า สี่สอง แล้วก็ตัวเด่นของเรานะคะก็คือสี่หก ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่แปดหนึ่ง แปดห้า อ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยเนาะอ่าคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวนะ อ่าเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ